พี่ปื้มน้องโปรดไปเซเว่นกันแล้ว น้องโปรดนำไปแล้วพี่ปื้มตามไป ปิ๊ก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 หลบหน่อยหลบหน่อย รอน้องโปรดด้วย พี่ปื้มรอน้องโปรดด้วย น้องโปรดตามไปแล้วน้องโปรดตามไปแล้ว อุ้ยพี่ปื้มเป็นอะไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโปรดพี่ปื้มเขาบอกว่ารถแบตหมดเราก็ไปไม่ถึงเซเว่นนะดิทุกคนกลับบ้านไปเซเว่นทางข้างหลังบ้านเราไหมทางน่าจะใกล้กว่านะ
ไปซอยหลังบ้านเราอ่ะ
ใช่ไปซอยหลังบ้านเราไปแล้ววนกลับวนกลับว้าย ว้ายขึ้นได้ไหม ไปแล้วน้องโปรดไปถึงนู่นแล้วพี่ปื้มแล้ว น้องโปรดช่วยพี่ปื้มหน่อย รถตกหลุม เอา โอเคโอเค น้องโปรดถึงไหนแล้ว น้องโปรดรอด้วยเซเว่นซอยอยู่หลังบ้านเรา
มาเร็ว
แฮ แฮ อุ้ย
อุ้ยพ่อตู้เซเว่นมาตั้งใหม่
จริงเหรอ
ตัวอะไรนะ
ตู้กดอัตโนมัติเซเว่นสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ว้าย ขนมอะไรอะครับเราไม่รู้จักเลยมีปุ่มอะไรไหม
จับมือ
ปุ่มแนะนำสินค้า
ตุ๊ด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 
ขนมฟรุตกัมมี่ตาฟิซซีเรนโบว์ไบท์มี4สี4รสชาติ สตรอเบอรี่ เลมอน แอปเปิ้ล และส้ม ราคา 10 บาทซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะ
ถึงว่าอยู่ในตู้เซเว่นนี้กดเลย
ลืมเอาตังมา
พี่ปื้มลืมกระเป๋าตังค์มา
พ่อแต่มีเหรียญติดอยู่นะ
มีเหรียญติดอยู่ในกระเป๋าเหรอ
2 อัน
ไหน
เฮ้ย
กี่บาทกี่บาทอุ้ยน้องโปรดมี10 บาท
มี20
มี20ที่พ่อฝากไว้10 บาทมีคนละ10 บาทพอดีเลย
อุ้ยมีแบบกล่องด้วย
ถ้าซื้อยกกล่อง 120 บาทค่ะ
ว้ายตังเราไม่พอ
20พี่ปื้ออันนี้นะ
โอเคฟิตซีเรนโบว์ไบต์1ซอง เอา A ไหนพี่ปื้มเอา A ไหน เอา A ไหน A1 A2 A3
เอา V2
หยอดเงินได้เลยจ้า
โอ้
เอาไป
ดูตู้การทำงานของตู้นะครับอุ้ยอัตโนมือ ช่องรับสินค้าตรงไหนครับ พี่ปื้มรับเลย
เชิญรับสินค้าค่ะ
ครับ
โอเคน้องโปรดบ้าง
พ่อจะเอานี่
อันนี้ตังไม่พอครับกล่องละ 120ฟิซซีเรนโบว์ไบต์อีก1ซอง
พ่อจะเอานี่ ใส่เลยใส่เลย
หยอดเงินได้เลยจ้า
เอา A ไหนน้องโปรดเอา A ไหน
อยากเอาเลยอันนี้
A1 ครับดูรุ่นอัตโนมือ
เชิญรับสินค้าค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ทุกคนกินกันเร็วเฮ้ยขอพ่อหยอดบ้างนะ
โอเค
โอ้ยมี10 บาทเลือกได้อันเดียว ยังดีนะเนี่ยมีเศษตังค์ติดมาด้วย
หยอดเงินได้เลยจ้า
เอา A3 ครับ
A3 ก็มี A3 อยู่แล้ว
ตึงตึง
เชิญรับสินค้าค่ะ
โอ้น่ากินนะทุกคนมานั่งกินกันเร็ว พี่ปื้มลองชิมหมอ
ที่จะแกะเป็นสีนะ
อุ้ยฉีกเป็นสีสีก็ได้หรอ
เลยจะเปรี้ยว
สีแดงเปรี้ยวเหรอ
เอาสีเหลือง
น้องโปรดเอาสีเหลือง
สีเหลืองไม่เปรี้ยว
มีรสชาติอะไรครับสีเหลืองติ๊กตอกติ๊กตอก
เลมอน
เลมอนใช่ไหม สีส้มใครรู้บ้างรสชาติอะไร
ส้ม
รสส
ยาฮู
้ ม สีเขียวล่ะ
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลเขียวสีแดงพี่ปื้มกินไปแล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่
กินกันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
อร่อยเคี้ยวสนุก
อร่อยเคี้ยวสนุกเลยเหรอ
มันเดิม
กินพร้อมกัน4รสชาติเลยได้เป้า
ได้
โอเค1 2 3เข้าปาก เป็นอะไรเลยครับเป็นเรนโบว์ไปเลย
เป็นผลไม้รวม
กายผลไม้รวมนี้ อยากได้แบบกล่องแบบนี้ไปฝากแม่จังเลยทุกคน ทำยังไงดี
อ๋อที่จอด
เงินก็หมดแล้วอ่ะสงสัยเราต้องขี่รถกลับบ้านไปเอาเงินที่บ้านแล้วแหละ
หมดแล้วอ่ะดิ
<laughs> ทำไงดีพอเหลือสักขีดหนึ่งไหม
เหลือสักขีดหนึ่งที่รอเดเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันที่ไหนอ่ะแถวนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันซะด้วยทำยังไงดีครับ
ตู้เซเว่นครับมีน้ำมันไหม
ไม่มีจ้า มีแต่ขนมฟรุตกัมมี่ฟิซซีเรนโบว์ไบต์จ้า
อ้าวตู้เซเว่นเขาไม่มีขายทุกคนพยายามขี่ไปให้ถึงบ้านนะ
พี่ปื้มมีขีดหนึ่ง
ไปถึงนะ โอ้ย โอ้ไปแล้วไปเร็วเฮ้ย พี่ปื้มเป็นไรจอดอ่ะ พี่ปื้มเป็นไรครับ อุ้ย รถพี่ปื้มช้าลงอุ้ยกระตุกด้วยเป็นไรครับ
แบตหมด
แบตหมดครับ
ไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปไม่ถึงบ้านเลยทุกคนทำไงดี
ยังปวดแบตยังไม่หมดนะ
โอเคน้องโปรดช่วยเข็นพี่ปื้มหน่อยได้ไหม
อ๋อรู้แล้วมีคันหนึ่ง
ไหนครับคันสีเทาเหรอโอเคเปลี่ยนคันนี้เลยทุกคน
เอาเงินก่อนนะ
โอเคครับเดี๋ยวน้องโปรด
ไงอยู่นู่น
ไปเอาเร็ว โอเคขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปคันเดียวกับน้องโปรดเลย
เลย
มีพอ120 บาทใช่ไหม พร้อมแล้วไปกันเล ย สตาร์ทรถ ไปครับ one two three เย้ ว้าย
ไปไปไป เอารองเท้าอยู่นี่
อ้าวเราหมดตู้แน่วันนี้โอเคทุกคนลงจากรถ
เอาอันไหน
อันไหนครับ
นี่ นี่เอาอันนี้เอาอันนี้ยาฮ
เอาอันนี้เลยกดเลยฟิซซีเรนโบว์ไบต์1กล่อง
ู กี่บาทกี่บาทอันใหญ่อันไหนครับ
ถ้าซื้อยกกล่อง120 บาทค่ะ
ร้อย
120หยอดเลย120กี่เหรียญครับทุกคน
หยอดเงินได้เลยจ้า
กี่เหรียญกี่เหรียญ
กี่เหรียญครับ
12 เหรียญครับ
โอเคเลย
หยอดกันเพลินเลยทุกคน <laughs> แล้วโปรดช่วยพี่ปื้มหยอดหน่อยเหรียญเยอะมาก1เหรียญตุ้งดุง
เฮ้ย หนึ่งสองสอง3 4 5 5 6 6 7 7ถ้าเอาคนละหนึ่ง 8 8 9 10 2 10อ่ะ11 7 11โอเคเข้าแล้ว
เชิญรับสินค้าค่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ว้ายได้1กล่องแล้วเย้คนได้ฟิซซีเรนโบว์ไบต์1กล่องเต็มๆเลยไปฝากแม่กันทุกคน
บ๊ายบาย thank you
<laughs> ตู้เซเว่นวันนี้ขายหมดเลยนะทุกคนไปขึ้นรถกันจับขนมไว้ด้วยจับขนมไว้ด้วย <laughs> จับขนมไว้ด้วย จับขนมไว้ด้วย
เฮ้ย
ว้าย โอเค
เด็กๆไปไหนมา
โอ้ยเกือบชนแม่
พี่ปื้มซื้อขนมฟิตซีเรนโบว์ไบต์มาให้
โอ้โหขนมฟรุตกัมมี่ฟิซซีเรนโบว์ไบท์ที่ออกใหม่นี่นะ
เป็นกองเลย
ซื้อมาเป็นกล่องเลยเหรอแม่กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
ใช่
นี่เขาเพิ่งออกใหม่เลยนะพี่ปื้มไปเหมาเซเว่นมาเลยเหรอ
ใช่หมดตู้
เหรอตู้เขาคงยิ้มอยู่เนาะป่านนี้โอ้โห
ตู้เขาแนะนำดีมากเลยนะครับตู้เซเว่นอัตโนมัติเขานะ
ใช่
ทุกวันนี้ตู้เซเว่นอัตโนมัติก็มีเหรอพ่อ
ใช่ครับอยู่หลังบ้านเรานี่เอง
โหบ้านเรามีตู้เซเว่นด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อัตโนมัติอัตโนมือ
<laughs>
จริงๆด้วยมีสี่สีสี่รสชาติเดี๋ยวอันแรกแม่จะกินทั้งสี่สีเลยนะ อร่อยเคี้ยวสนุกหรือว่าเราจะฉีกกินทีละสีก็ได้นะ ฉีกกินทีละสีก็อร่อยเคี้ยวสนุกเหมือนเดิมเลยนะเด็กๆอร่อยมากอย่าลืมนะเพื่อนๆไปซื้อกันได้นะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเขาออกใหม่เลยนะ ซองหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ
10 บาทเท่านั้นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ใช่ บ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมนะ